สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมยืนอยู่บนพื้นที่อาคารไบเทคบางนาฮ100นะครับ เรามีงาน XCMG Expo นะครับ วันที่ 13 ถึง 15 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำรถเครน ขนาด 6 ล้อของ XCMG รุ่น XCT 12 นะครับ และก็ Y นะครับ ก็คือรถ 6 ล้อขนาด 12 ตัน ที่ผลิตและนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับนำเข้าโดยบริษัท OCR Company และก็ท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 086-4914246 นะครับเข้าเรื่องรถคันนี้กันบ้างนะครับ รถคันนี้ ใช้เครื่องยนต์ของเชียงไฮ้นะครับ เป็น รถขนาด 177 แรงม้านะครับให้แรงบิด 600 นิวตันเมตรนะครับที่ 2,500 รอบต่อนาทีนะครับ ความยาวของรถนะครับ 9.82 เมตรนะครับจาก ถึงด้านหลังนะครับส่วนความกว้างของตัวรถ 2.45 เมตรนะครับแล้วก็ค่า W base หรือค่า ระหว่างฐานล้อหน้าก็ล้อครับ 4.4 เมตรนะครับสามารถทรงตัวได้อย่างดีนะครับแล้วก็จะมีฐานล้อนะครับนี่แหละฮะ จะมีขาค้ำยัน 4 ตัวนะครับซึ่งให้ความมั่นคงและก็สามารถยกของได้ที่ดีนะครับและ พิเศษระบบเบรกแบบลมล้วนนะครับนี่ถังลมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รถเครนขนาด 12 ตันก็คือตัวปลอกนะครับ ปลอก ในสุดนะครับความยาวที่ 8.8 เมตรนะครับและสามารถยกสูง ได้จากพื้นนะครับ2 จุด เขาเรียกอะไร26 เมตรนะครับแล้วก็รวมไอ้ตัวหัว ต่อขึ้นไปอีก 1 เมตรรวมแล้วเป็น 27 เมตรนะครับแล้วก็สามารถยกของได้ใกล้ที่สุดของตัวรถคือ 2 เมตรนะครับและ ยกของได้ไกลขึ้นนะครับทีมงานท่านใดมองหารถเครนที่เหมาะสมกับธุรกิจของท่านอยู่ไม่ว่าท่านจะรับเหมาหรือทำธุรกิจอะไรอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 086-4914246 ครับเรื่องรถกันต่อนะครับ นี้ก็คือเป็นจุดควบคุมขานะครับและก็ ถังน้ำมันตัวนี้ความจุ 200 ลิตรนะครับแล้วก็ถังน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ที่ 240 ลิตรนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาชมรถนะครับ การขับเคลื่อนนะครับตัวนี้จะ ขับเครนด้วยระบบคันโยกนะครับก็คือเราแยกกันมานะครับส่งกำลังมาจาก เครื่องยนต์และส่งเข้า PTO แล้วก็จับเข้ามาในระบบเครนนะครับนี่นะครับ หมุนได้รอบตัวนะครับหลายท่านโทรมาถามว่าหมุนได้รอบตัวไหมหมุนได้รอบตัวครับแล้วก็นี่ครับ ขนาดยางนะครับ รถนี้ขนาด6ล้อนะครับ ล้อด้านหน้าแล้วก็คู่หลังนะครับแล้วก็มียางสแปร์1ตัวเป็นยางนะครับตัวนี้ยางขนาด900นะครับ เป็นยางเรเดียนขนาด 900 ท่านใดมองหาอยู่ก็นี่เลยครับเหมาะสมและก็คือถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับรถในตลาดประเทศไทยก็ถือว่าเป็นรถ ขนาด 6 ล้อขนาดใหญ่นะครับมี 6 ล้อขนาดเล็ก 6 ล้อขนาดกลาง 6 ล้อขนาดใหญ่จะเป็นยาง 900 นะครับปกติถ้า 6 ล้อขนาดกลางอยู่ที่ 8.25 นะครับนะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้ต่อครับ นี่ครับ ส่วน ควบคุมตัวควบคุมไอ้ขาตั้งนะครับก็จะมีทั้งสองฝั่งฝั่งด้านซ้ายและด้านขวานะครับนี่แหละฮะแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดตัวควบคุมต่างๆนะครับ เครื่องยนต์ 177 แรงม้านะครับ 132 กิโลวัตต์ที่ 2,500 รอบหรือให้แรงบิดมาที่ 600 นิวตันเมตรครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ fast นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเกียร์ Fuller ถือว่าเป็นเกียร์ยอดนิยม ที่ก็ใช้อยู่ในปัจจุบันถึงแม้จะเป็นยุคเก่าแต่ก็ทนทานแล้วก็มีอะไรให้ใช้มากมายนะครับ ความเร็วสูงสุดรถคันนี้ที่ทำได้นะครับอยู่ที่ 85 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงและ ความสามารถในการไต่ทางชันอยู่ที่ 35 ประมาณที่องศาประมาณ 35 องศานะครับก็ถือว่าไต่ทางชันได้สบายนะครับนี่แหละฮะ มาดูโดยรวมเดี๋ยวผมจะมา ให้ชมนั่นนี้ ก็คือภาพรวมๆหน้าตา หล่อเหลาอาการครับตัวนี้เป็นโลโก้ของ XCMG นะครับแล้วก็ คันนี้ลูกค้าจองแล้วหลายท่านมองหารถเครน ขนาดกลางอยู่นะครับอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 0864914246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยและ สามารถซื้อ รถกับผมได้เลยนะครับเราไม่ได้มีแค่รถเครนขนาด 12 ตันอย่างเดียวตัวนี้เล็กสุดของเราแล้วที่เรามีนะครับที่บริษัท OCR Company นำมา จำหน่ายและทำการตลาดในประเทศไทยก็คือ 6 ล้อขนาด 12 ตันนะครับแล้วก็ 4 ล้อใหญ่นะครับขนาด 25 ตันหรือจะสั่ง 4 ล้อใหญ่ที่ใหญ่กว่านั้นก็ได้เราสามารถนำเข้ามาให้ได้และที่มีขายอยู่ทั่วไปในท้องตลาดก็คือที่เรามีขายด้วย 25 ตัน 20 ตัน 16 ตันขนาด 10 ล้อนะครับแล้วก็ 30 35 ตัน เป็นตัว 12 ล้อใหญ่กว่านั้นจนถึง 300 350 ตันที่สามารถยกเครนหรือยก ก็เรียกทางด่วนก็ติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์ 0864914246 ธุรกิจใหญ่ๆท่านมีวงเงินอยู่แล้วก็สามารถมาซื้อสดกับเราได้เลยนะครับการจัดไฟแนนซ์ ซื้อสดแบ่งจ่าย 12 งวดหรือ คุยแบบไหนซื้อแบบไหนก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ 0864914246 และ ลืมบอกไปนะครับน้ำหนักรถตัวนี้รถ6ล้อนี่จดทะเบียนได้ในประเทศไทยไม่เกิน 15 ตันตัวนี้น้ำหนักตัวรถรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 13.5 ตันและ อีกอย่างหนึ่ง ความสูงของตัวรถที่สามารถเข้าที่จอดได้ก็คือ 3.25 เมตรนะครับคือส่วนตรงนี้นะครับท่านใดมองหารถเครนขนาดกระทัดรัด 6 ล้อ ที่สามารถเข้าได้ทุกซอกทุกซอยและ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพที่สำคัญคือรับประกันโดยบริษัท OCR Company และมีผมเจน XCMG ดูแลและก็พร้อมเสนอข้อมูลให้ท่านนี่ติดต่อเรามาได้เลยที่เบอร์ 0864914246 ท่านมั่นใจว่า รับรองเรามีการเข้าไปดูแลท่านให้ถึงบ้านนะครับถึงหน้างานของท่านเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านใช้งานอยู่ที่ไหนจุดไหนย้ายงานไปไซต์งานไหนปักหมุดมาผมจะส่งช่างหัวหน้าช่างและก็ช่างผู้ยามการและอะไรพร้อมเครื่องมือต่างๆเข้าไปดูแลท่านให้ถึงบ้านหรือหากจำเป็นที่ต้องซ่อมหนักนะครับเรามีสำนักงานใหญ่ที่เข้าไปซ่อมหนักได้คือที่บางละมุงชลบุรีติดกับทางด่วนบางละมุงชลบุรีและอีก สาขาหนึ่งที่ภาคใต้ก็คืออยู่ที่คลองรอ1หาดใหญ่นะครับส่วนผมดูแล14จังหวัดภาคใต้ติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์ 0864914246 คลิปนี้ขอบคุณมากครับผม กดเดิน ถอยหลังเลยดูภาพรวม นี่ครับ อย่าลืมนะครับวันนี้วันที่15กันยายนแล้วนะครับสุดท้ายของงาน XCMG Expo หลายท่านที่มาดูงานวันนี้มาทันกรุงเทพปริมณฑลเชิญที่นี่นะครับแล้วก็ขอบคุณหลายท่านที่เข้ามาชมแล้วนะครับนี่แหละนอกจาก รถเครนแล้วเรามีรถ ตัก เล็ก อเนกประสงค์นะครับสามารถไปติดใบกวาดได้และก็นี่แหละ เป็น รถ ตักไฟฟ้า 100% นะครับตัวนี้รุ่น X4968 EV และนี่ครับที่อยู่ด้านหลังนี่ครับ เป็นชุดกวนของแท่นปูนขนาด 1 คิวนะครับของ XCMG จับมือร่วมกับชวิงนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านคิดถึง เครื่องจักรที่ใช้ในธุรกิจเชื่อได้เลยว่า XCMG และ OCR Company เรามีเครื่องจักรให้ท่านทุกอย่างที่จะให้ข้อมูลท่านได้ติดต่อผมมาเบอร์เดียวจบเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง 0864914246 คลิปนี้ขอบคุณมากครับผม